อี พี ที่สองนี้เป็นในเรื่องของการลบและการแก้ไข Avatar ที่เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ แก้ไขง่ายโดยแตะเบาๆนะครับ เพื่อไปทำการแก้ไข ทรงผมรูปแบบต่างๆนะครับ สามารถทำได้ง่ายครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับ อี พี ที่สองนี้นะครับ เราจะมาทำการลบและแก้ไข Avatar ที่เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ เข้าไปที่ Application Mojipop ครับ จากนั้นดูแถบเมนูด้านล่างนะครับ Moji World Discover แล้วก็ Avatar นะครับ จิ้มไปที่ Avatar นะครับ ที่เราได้สร้างไว้แล้ว เมนูที่สามครับ นี่คือ Avatar ที่เราได้สร้างไว้นะครับ เราต้องการที่จะลบ Avatar นะครับ Avatar มีสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนของค่า default นะครับ กับส่วนของที่เราสร้าง Avatar ค่า default ของเครื่องนะครับ เราไม่สามารถลบได้ เดี๋ยวลองทำให้ดูครับ ก็ทำการแตะไปที่ Avatar หนึ่งครั้งนะครับ แตะเบาๆ อ่า ก็จะขึ้นแถบเมนูด้านล่างนี่นะครับ Share Avatar Face Edit กับ Delete Avatar เราจะมาดูที่ Delete Avatar ก่อนก็ลองกดดูนะครับ อ่า Default Avatar cannot delete นะครับ อันนี้เป็น Default Avatar ลองดูตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แตะแล้วก็ Delete Avatar ก็ Default Avatar ไม่สามารถลบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Avatar ที่ลบได้ ก็คือ Avatar ที่เราสร้างเองนะครับ ก็ตัวนี้แล้วกันนะครับ Avatar ที่สองเราจะมาลบ Avatar ที่สองครับ แตะเบาๆ กด Delete Avatar อ่าก็จะลบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองมาลบดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ลบ Avatar อีกหนึ่งตัว ลบอ่า Avatar ลบ Main Avatar แล้วกัน แตะไปที่ Main Avatar แล้วกดลบนะครับอ่าเพียงแค่นี้เราก็จะสามารถลบ Avatar ที่เราสร้างขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับ ข้อที่สอง การแก้ไข Avatar เราต้องการที่จะแก้ไข Avatar ตัวไหนนะครับ เราก็จิ้มไปเลยครับต้องการแก้ไข Main Avatar จิ้มไป ก็จะขึ้นแถบด้านล่างขึ้นมานะครับ เราก็เลือกเมนูที่สอง Face Edit นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเราก็ทำการแก้ไข เหมือนกับตกแต่งใน อี พี แรกนะครับ แก้ไขทรงผม เปลี่ยนสีทรงผมใส่แว่นตาก็สามารถใส่ได้นะครับ ใส่อารมณ์ได้ การใส่ accessory นะครับ เช่น อารมณ์ต่างๆนะครับ อย่างนี้ จะเป็นการ ซ้อนทับนะครับเราสามารถ ซ้อนทับกับของเดิมนะครับกับ ตัวภาพหลักดังนั้นเราต้องปรับขยับ ให้ดีนะครับให้ตรงอลองมาดู ใส่หมวกนะครับ ใส่หมวก นี่นะครับ สามารถขยับได้นะครับซ้ายขวา ขยับให้เหมาะสม ได้นะครับ สามารถ เป็นการซ้อนทับรูปภาพเดิมครับเมื่อเราตกแต่ง แก้ไขจนเป็นที่พึงพอใจนะครับเราก็กด confirm นะครับก็ เรียบร้อยแล้วครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไข Avatar ตัวอื่นเราก็สามารถเข้าไปกดได้นะครับ อันนี้ก็ จิ้มเบาๆไปที่ Avatar ตัวที่เราต้องการจะแก้ไข แล้วก็กดเมนูที่สอง ตรงแถบด้านล่างนะครับ Face Edit นะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขไปได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีผมนะครับ มาดูหมวดที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกตานะครับ นี่นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เมื่อชอบใจแล้วก็กด Confirm นะครับก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราแก้ไข Avatar ที่เราต้องการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาดูที่ เมนูที่สองนะครับเมนู Discover นี่นะครับอ่าอันนี้เมน Avatar ของเรา จะแสดงตัวอย่าง Random นะครับ Random มาให้รูปแบบ ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนเราก็ทำการ รูดหน้าจอนะครับกด คล้ายๆกับเป็นการ refresh นะครับแบบก็จะเปลี่ยนไปมีโฆษณาขึ้นนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการ refresh แล้วก็ดูแบบ ที่เราชอบนะครับ อืมนี่นะครับ มีมากมายหลายแบบนะครับ บางแบบก็ต้อง ดูโฆษณานะครับ เพื่อทำการ unlock หรือว่า ทำการสมัครสมาชิก วี ไอ พี นะครับจึงสามารถใช้ได้งานได้อ่านี่นะครับ นี่เป็นการแก้ไขนะครับ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับขอบคุณมากครับ